สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าทึ่งมากนะครับ เรื่องยมกะปาฏิหาริย์ เราก็จะอาศัยข้อมูลจากเอกสารต่างๆ บันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เรามี เพื่อจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่มองเป็นเรื่องเอ่ออิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาตินะครับ แต่จะดูไปถึงบริบททางประวัติศาสตร์ ศาสนา ความหมายเบื้องหลัง แล้วก็มรดกที่ยังส่งผลมาถึงปัจจุบัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ปาฏิหาริย์ที่ว่านี้เอ่อมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ยมกปาฏิหาริย์เนี่ยถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เป็นปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นคู่ๆนะคะ ที่ชัดที่สุดเลยก็คือ การบันดาลให้มีท่อน้ำกับท่อไฟ พุ่งออกจากส่วนต่างๆ ของพระวรกายสลับกันไปมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โคนต้นมะม่วง ชื่อ ขันธามพฤกษ์นะคะ และที่สำคัญมากๆก็คือ นี่เป็นพุทธานุภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ คือสงวนไว้สำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่เอ่อพระอรหันต์หรือว่าผู้มีฤทธิ์ท่านอื่น ๆ จะสามารถทำได้เลย
อ๋อครับ คือสงวนไว้สำหรับพระพุทธเจ้าเท่านั้น น่าสนใจมาก แล้วทำไมล่ะครับ ทำไมถึงต้องมีการแสดงปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อะไรเป็นเหตุผลเบื้องหลังครับ
อืม หลักๆเลยนะคะ มีวัตถุประสงค์อยู่สัก สาม อย่างที่มันเกี่ยวโยงกันอยู่ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อเอาชนะการท้าทายทางความคิด จากพวกเจ้าลัทธินอกพุทธศาสนา หรือที่เราเรียกว่าดีรถีนะคะ ต้องเอาชนะแบบเด็ดขาดไปเลย
ครับผม
อย่างที่สองก็เพื่อสร้างศรัทธาแล้วก็ตอกย้ำศรัทธาในหมู่ชาวพุทธให้มั่นคงแข็งแรงยิ่งขึ้น แล้วก็อย่างที่ สาม อันนี้ก็สำคัญ คือเพื่อประกาศสถานะอันเป็นเอกกุ ไม่มีใครเสมอเหมือนของพระพุทธองค์ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าจุดเริ่มต้นจริงๆ เนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ที่กรุงราชคฤห์ก่อนใช่ไหมครับ ที่มีเรื่องท้าทายกันด้วยบาทไม้จันทร์
ใช่เลยค่ะ เรื่องเริ่มที่นั่น เศรษฐีท่านหนึ่งประกาศท้า บอกว่าถ้าใครเป็นพระอรหันต์จริงเนี่ย ให้ลองเหาะขึ้นไปเอาบาตรไม้จันทร์ที่แขวนไว้สูงๆลงมาหน่อย พวกเดียรถีทั้ง หก คนในตอนนั้นก็พยายามนะคะ แต่ก็ทำไม่ได้แต่แล้วพระปิณโฑลภารทวาชะ
ครับ
ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็แสดงฤทธิ์เหาะขึ้นไปนำบาตรลงมาได้สำเร็จค่ะ
แต่พอสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้ากลับทรงเอ่อตำหนิ และก็ออกข้อห้ามไม่ให้พระสาวกแสดงปาฏิหาริย์อีก จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับทำไมถึงทรงห้ามล่ะครับ ทั้งทั้งที่เพิ่งแสดงให้เห็นว่าฝ่ายพุทธก็ทำได้
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะคือความแยบคายมากๆเลย การห้ามครั้งนั้นนะคะ จริงๆ ไม่ใช่การประณามหรือดูแคลนเรื่องปาฏิหาริย์นะคะ แต่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์ อย่างแรกคือ เพื่อยกระดับความสำคัญของการแสดงปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ที่สุดเนี่ย ให้สงวนไว้เฉพาะพระองค์เท่านั้นจริงๆ
อ๋อครับ
แล้วก็อย่างที่สองซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก คือมันเหมือนกับเป็นการเอ่อวางกับดักไว้นะคะทำให้พวกเดียรถีเกิดความเข้าใจผิดไป คิดว่า อ้าว พระพุทธเจ้าห้ามสาวกแสดงฤทธิ์ สงสัยจะหมดฤทธิ์กันแล้วทั้งพระองค์เองและสาวก
เข้าใจแล้วครับ คือทำให้เขาชะล่าใจ
แต่ในทางปรัชญาความคิด โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่พุทธศาสนาเน้นย้ำ คือเรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งมันสวนทางกับแนวคิดของลัทธิอื่น ๆ ในตอนนั้นเลยค่ะ
โอ้โหเป็นการวางแผนที่ล้ำลึกมาก เป็นการปูทางไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่กรุงสาวัตถีเลยนะครับ แล้วพอถึงวันนัดหมายแสดงปาฏิหาริย์ที่สาวัตถีจริง ๆ เหตุการณ์เป็นยังไงต่อครับ
ค่ะพอถึงวันนั้นนะคะ ฝ่ายเดียรถีนี่ก็พยายามขัดขวางทุกวิถีทางเลย ถึงขั้นไปโค่นต้นมะม่วงในบริเวณนั้นจนหมดเลยนะคะ
โห ทำกันขนาดนั้นเลยล่ะ
ใช่ค่ะ แต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาทันที คือมีต้นมะม่วงใหญ่ชื่อคันธามพฤกษ์เนี่ยงอกขึ้นมาอย่างรวดเร็วณที่นั้นเลย จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงเนรมิตสิ่งที่เรียกว่ารัตนจงกรมขึ้นกลางอากาศ เป็นเหมือนทางเดินที่ทำด้วยแก้วค่ะ
ทางเดินแก้วกลางอากาศ
ค่ะ แล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนนั้น แล้วก็เริ่มส่งแสดงยมกปาฏิหาริย์คือน้ำคู่กับไฟออกจากพระวรกายสลับกันไปมา พร้อมกันนั้นก็มีฉับพลันรังสี คือรัศมีหกสี แผ่กระจายออกไปสว่างไสวไปทั่วเลยค่ะ แต่ที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะเป็นการที่พระองค์ทรงเนรมิตพระพุทธนิมิต
พระพุทธนิมิต
ค่ะ คือเป็นพระพุทธเจ้าจำแลงอีกพระองค์หนึ่งขึ้นมาคู่กันเลย
มีพระพุทธเจ้าสองพระองค์ ปรากฏขึ้นพร้อมกันเลยเลยครับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องฤทธิ์ทางกายภาพแล้วสิครับ เหมือนกับเป็นการแสดงสภาวะทางปัญญาขั้นสูงมากๆด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งสองพระองค์ทั้งพระองค์จริง และพระพุทธนิมิตเนี่ยทรงแสดงกิริยาอาการที่ตรงข้ามกัน อย่างเช่น องค์หนึ่งทรงยืน อีกองค์ก็ทรงดำเนิน องค์หนึ่งประทับนั่ง อีกองค์ก็ทรงบรรทม สลับกันไป และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ทั้งสองพระองค์ทรงผลัดกันถามต่อปัญหาธรรมะที่ลึกซึ้งมากๆ ที่เรียกว่าธรรมสากัจฉา ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าณที่นั้นนะคะไม่มีใครเลยที่มีปัญญามากพอที่จะทูลถามปัญหาที่เอ่อคู่ควรกับพระปัญญาธิคุณของพระองค์ได้
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะ นี่ก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมสภาวะที่ซับซ้อนมากๆ ทั้งทางกายภาพ แล้วก็ทางสติปัญญาพร้อมๆ กันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นยังไงครับ หลังจากแสดงปาฏิหาริย์สุดยอดขนาดนี้
ผลก็คือเอ่อฝ่ายดิรธีนี่พ่ายแพ้ยับเยินเลยค่ะ แบบว่าสิ้นท่าต้องหลบหนีหน้าหายไปเลย ในขณะเดียวกันผู้คนจำนวนมหาศาลที่ในคัมภีร์ท่านบันทึกไว้ว่าอาจจะมากถึง ยี่สิบ โกฏหรือ สองร้อย ล้านคน
สองร้อย ล้าน
ค่ะ ได้เห็นธรรมแล้วก็บรรลุธรรมไปตามๆกัน เหตุการณ์นี้มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า อิทธิปาฏิหาริย์หรือฤทธิ์เนี่ยสามารถใช้เป็นอุบายที่แยบคายมากๆ เพื่อจะนำคนไปสู่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือการสอนธรรมะการเข้าใจธรรมะได้ แล้วก็ยังเป็นการตอกย้ำสถานะอันสูงสุดของความเป็นพุทธะ ที่อยู่เหนือกว่าความเป็นพระอรหันต์ด้วยค่ะ
เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ และเรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ ดำเนินต่อไปถึงการเสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปตามพุทธประเพณีนะคะว่าหลังจากที่ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าจะเสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลาหนึ่งพรรษา จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดา คือพระนางสิริมหามายา ซึ่งตอนนั้นท่านบังเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต แต่ท่านก็เสด็จมาฟังธรรมที่ดาวดึงส์ได้
อ๋อ ครับ
ธรรมะที่ทรงแสดงตอนนั้นก็คือ พระอภิธรรม ซึ่งมีความลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากๆค่ะ การที่ทรงเลือกแสดงธรรมที่ชั้นดาวดึงส์ก็มีเหตุผลว่าเป็นศูนย์กลางที่เทพจากสวรรค์ชั้นอื่นๆเนี่ยสามารถจะเดินทางมาร่วมฟังธรรมได้สะดวก
เป็นการยืนยันบทบาทศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างพุทธานุภาพที่ทรงแสดงบนโลกมนุษย์ กับพระปัญญาธิคุณที่ทรงแสดงบนสวงสวรรค์ เข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้ทั้งหมดเนี่ย ได้ส่งต่อมรดกอะไรมาถึงพวกเราในปัจจุบันบ้างครับ
แน่นอนค่ะ นอกจากจะเป็นที่มาโดยตรงของประเพณีสำคัญอย่างตักบาตรเทโวโรหณะที่เรารู้จักกันดี
ครับ ครับ
ตอนออกพรรษา ใช่ค่ะ ตอนที่พระองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์นะคะ เหตุการณ์นี้ยังเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆมากๆ ในงานพุทธศิลป์ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศิลปะทวารวดีของไทยเรานี่แหละค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนเลย เราจะพบพวกภาพสลักหรือพระพิมพ์ดินเผาที่เล่าเรื่องยมกปาฏิหาริย์นี้เยอะมาก อย่างเช่นที่เมืองฟ้าแดดทรงยางที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยก็มีชื่อเสียงมากค่ะ
อ๋อ ที่เป็นภาพพระพุทธเจ้านั่งห้อยพระบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบที่นิยมกันมากก็คือ พระพุทธเจ้าประทับนั่งห้อยพระบาทอยู่ใต้ต้นมะม่วง แล้วก็มักจะมีทั้งพระองค์จริง แล้วก็มีพระพุทธนิมิตอยู่ด้วย แล้วก็จะมีภาพของพวกเดียรถีที่กำลังพ่ายแพ้หนีไป แล้วก็มีเหล่าเทพ เทวดา มนุษย์ที่มาชื่นชมยินดีอยู่รอบๆค่ะ
แล้วทำไมศิลปินในยุคทวารวดี ถึงได้นิยมสร้างรูปเคารพ หรือภาพเล่าเรื่องจากเหตุการณ์นี้กันมากเป็นพิเศษเลยล่ะครับ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังไหมครับ
อืม น่าจะเพราะว่าเรื่องนี้มันสื่อสารแก่นสำคัญได้ทรงพลังมากๆค่ะ อย่างแรกคือมันแสดงถึงพลังของธรรมะ ที่สามารถเอาชนะอธรรมหรือความเชื่อผิดๆได้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ ความเป็นเอกอุของพระพุทธเจ้าเหนือใครอื่น นอกจากนี้ก็อาจจะมีเรื่องความเชื่อด้วยนะคะ ว่าการสร้างพระพุทธรูปหลาย ๆ องค์ในคราวเดียวกันเนี่ยถือว่าได้บุญมาก
อ๋อ เพราะมีทั้งพระองค์จริง และพระพุทธนิมิต
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ตัวงานศิลปะเหล่านี้ โดยเฉพาะพวกพระพิมพ์ดินเผาเล็ก ๆ ที่พกพาได้สะดวกนะคะ มันก็กลายเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ขนาดย่อมๆในตัวมันเองทำหน้าที่สืบทอดภารกิจดั้งเดิมของเหตุการณ์นี้ คือการเผยแพร่ศรัทธา แล้วก็เรื่องราวนี้ให้กระจายออกไปในวงกว้าง เหมือนเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ซ้ำๆผ่านตัวกลางที่เป็นศิลปะนั่นเองค่ะ
โห ฟังดูแล้ว ยมกะปาฏิหาริย์นี่มีความหมายซับซ้อน ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงอิทธิฤทธิ์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเอ่อกลยุทธ์ทางธรรมที่แยบยลมากๆ เป็นทั้งเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ เป็นคำประกาศทางเทววิทยา เป็นจุดกำเนิดประเพณีสำคัญ แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดงานศิลปะที่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน เหมือนกับว่าเป็นการใช้ปรากฏการณ์ที่ดูเหนือธรรมชาติ เพื่อเปิดใจผู้คนให้รับฟังคำสอนที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า และเพื่อประกาศสัจธรรมที่เหนือกว่าปรัชญาอื่น ๆ ในยุคนั้น
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นมาก มันคือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของการผสมผสานกันระหว่าง พระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ แล้วก็พุทธานุภาพของพระพุทธองค์ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว ก็คือการนำพาสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากความทุกข์สู่ความหลุดพ้นนั่นเองค่ะ แต่ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้เราลองขบคิดกันต่อนะคะ คือนอกเหนือไปจากความอัศจรรย์ในเชิงกายภาพแล้วเนี่ย เหตุการณ์ยมกาลปาฏิหาริย์นี้ อาจจะชวนให้เราลองพิจารณาดูว่า บางครั้งคำสอนที่ลึกซึ้งมากๆ หรือความจริงที่สำคัญมากๆ เนี่ย มันอาจจะต้องการวิธีการนำเสนอที่ไม่ธรรมดาหรือเปล่า เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงหัวใจของผู้คนได้ หรือเพื่อที่จะทะลวงผ่านกำแพงของความไม่ใส่ใจ หรืออคติ หรือการต่อต้านต่างๆ นานา
อืม น่าคิดครับ
ค่ะคำถามก็คือ แล้วในโลกยุคปัจจุบันของเราตอนนี้ล่ะคะ ปาฏิหาริย์ในรูปแบบไหน ที่อาจจะไม่ต้องเหนือธรรมชาติแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นวิธีการสื่อสารรูปแบบใหม่ ๆ การกระทำที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ที่มันจำเป็นในการจะสื่อสารสัจธรรมหรือความจริงที่สำคัญ ให้เข้าถึงผู้คนในวงกว้างอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและความสับสนวุ่นวายเหมือนทุกวันนี้